บรรยากาศเหนือกรุงพนมเปญที่เคยถูกปกคลุมด้วยความเงียบสงบ ภายใต้อำนาจเบ็ดเสร็จของตระกูลผู้นำมายาวนานหลายทศวรรษ กลับตาลปัตรกลายเป็นความโกลาหลที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกตารางนิ้วอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ความมั่นใจที่เคยฉายชัดบนใบหน้าของเหล่านายพลระดับสูงในกองทัพกัมพูชา ได้ถูกลบหายไปจนหมดสิ้น เมื่อรายงานข่าวกรองลับฉบับหนึ่ง ถูกส่งตรงถึงใจกลางห้องยุทธการ รายงานฉบับนั้นไม่ได้ระบุถึงการเคลื่อนกำลังพลทหารราบธรรมดาที่ชายแดน แต่มันคือรายละเอียดของมัจจุราชเงียบ หรือระบบอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ซ่อนเร้นของกองทัพไทย ซึ่งโลกภายนอกและนักวิเคราะห์ต่างชาติประเมินต่ำเกินไปมาโดยตลอด ข้อมูลที่ทำให้มือของนายพลลายครามหลายนายต้องสั่นเทาคือ ศักยภาพการทำลายล้างที่ระบุชัดเจนว่า กองทัพไทยสามารถลบเป้าหมายขนาดใหญ่ระดับกองบัญชาการ หรือเมืองหลวงให้หายไปจากแผนที่ได้ ภายในเวลาเพียง สิบ วินาที หลังจากคำสั่งยิงถูกอนุมัติ เสียงกระซิบแห่งความหวาดกลัวนี้ เริ่มกลายเป็นเสียงกัมปนาทในจิตใจของเหล่าผู้กุมอำนาจ เมื่อพวกเขาตระหนักว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย หรืออาวุธนำวิถีรุ่นเก่าที่ซื้อมาจากพันธมิตรตะวันออก ซึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจและถูกใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อมาตลอดนั้น แท้จริงแล้ว เปรียบเสมือนกำแพงกระดาษบางเบาที่ไร้ความหมาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีการทำลายล้างยุคใหม่จากฝั่งไทย ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่คือ การที่ไทยได้ครอบครองและพัฒนาเทคโนโลยีจรวดหลายลำกล้องนำวิถี ดี ที ไอ วัน จี ด้วยฝีมือคนไทยเอง ซึ่งมีขีดความสามารถเหนือชั้นกว่าระบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาหลายเท่าตัว ด้วยระยะยิงหวังผลที่ครอบคลุมตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไปจนถึงไกลกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นั่นหมายความว่าไม่มีพื้นที่ใดในกัมพูชา แม้กระทั่งห้องนอนของผู้นำในพนมเปญที่จะปลอดภัยจากรัศมีทำงานของอาวุธชิ้นนี้ ความตึงเครียดในห้องประชุมลับพุ่งถึงขีดสุด เมื่อภาพจำลองสถานการณ์ยุทธศาสตร์ชี้ชัดว่า หากสงครามเต็มรูปแบบปะทุขึ้น กัมพูชาจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะตอบโต้ เพราะระบบล็อกเป้าหมายดิจิทัลของไทยที่มีความแม่นยำระดับศัลยกรรม สามารถเจาะจงทำลายจุดยุทธศาสตร์สำคัญได้ในพริบตา ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพกัมพูชา นั่นคือนายพลระดับสูงจำนวนมาก ต่างพากันยื่นหนังสือลาออกอย่างกะทันหัน โดยอ้างเหตุผลด้านสุขภาพที่ฟังไม่ขึ้น แต่ลึกๆแล้วทุกคนต่างรู้ดีว่า นี่คือการสละเรือหนีตาย ก่อนที่พายุลูกใหญ่จากทิศตะวันตก จะพัดถล่มจนราบคาบ นี่ไม่ใช่แค่การพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธา ที่กำลังกัดกินรากฐานอำนาจของพนมเปญให้พังทลายลงจากภายใน ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงออกไปเสียอีก
ความเน่าเฟะที่ถูกซุกซ่อนอยู่ใต้พรมมาอย่างยาวนาน เริ่มส่งกลิ่นโชยออกมาท้าทายอำนาจรัฐบาลพนมเปญ เมื่อวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้เปิดโปงความจริงเรื่องกองพันผี ซึ่งเป็นหน่วยทหารที่มีเพียงรายชื่อปรากฏอยู่บนหน้ากระดาษ เพื่อใช้เบิกงบประมาณมหาศาลเข้ากระเป๋านายพลระดับสูง แต่กลับไร้ซึ่งกำลังพลจริงในการปฏิบัติการสู้รบ ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงตายอยู่แนวหน้า กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเวทนา ขาดแคลนทั้งเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างอดอยาก ท่ามกลางความหวาดกลัว ภาพความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนนี้กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีที่โหมกระพือความโกรธแค้นให้ลุกลามไปทั่วกองทัพ เมื่อพวกเขาตระหนักว่าศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่ทหารไทยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่คือระบอบการปกครองที่สูบเลือดเนื้อของพวกเขาไปปรนเปรอความมั่งคั่งให้แก่คนเพียงกลุ่มเดียว สิ่งที่สร้างความหวาดผวาให้กับเหล่าผู้บัญชาการทหารกัมพูชายิ่งกว่ากองกำลังภาคพื้นดิน คือเทคโนโลยีที่มองไม่เห็น ซึ่งลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะตลอดเวลา โดรนสอดแนม และโดรนชี้เป้ารุ่นล่าสุดอย่าง อาร์ คิว ยี่สิบเอ็ด Blackjack และ Hermes เก้าร้อย ของกองทัพอากาศไทย ได้เข้ามาเปลี่ยนสนามรบที่เคยเต็มไปด้วยความลับ ให้กลายเป็นพื้นที่โปร่งใส เลนส์กล้องความละเอียดสูงระดับ สี่ เค สามารถเจาะทะลุผ่านม่านหมอกและป่าทึบ เผยให้เห็นทุกความเคลื่อนไหวภายในอุโมงค์และที่มั่นลับของกัมพูชา ได้อย่างแม่นยำราวจับวาง ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหว ถูกจับตามองผ่านสายตาแห่งน่านฟ้าที่ไม่เคยลับไหล ทำให้แผนการรบแบบซุ่มโจมตี หรือการสงครามกองโจรในยุคทศวรรษที่ เก้าสิบ ที่กัมพูชาเคยภาคภูมิใจ กลายเป็นเพียงเป้าซ้อมยิงเคลื่อนที่ที่ไร้ทางสู้ ต่อหน้าเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ ความตื่นตระหนกแผ่ขยายเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลอย่างรวดเร็ว ผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเน็ตต้องเผชิญกับโจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิตทางการเมือง ข่าวลือเรื่องการรัฐประหารและการลอบสังหารเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวง
การรักษาความปลอดภัยในกรุงพนมเปญถูกยกระดับสู่ขั้นสูงสุด รถหุ้มเกราะถูกส่งเข้าประจำการตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ประชาชนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ จากการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินมีค่า และทองคำแท่งจำนวนมหาศาลออกจากพื้นที่สำคัญ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนว่า ผู้นำของพวกเขากำลังเตรียมแผนสำรองสำหรับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด หรือที่เรียกว่าการสละเรือก่อนที่หายนะจะมาถึง การปฏิบัติการโจมตีเชิงลึกของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle ที่บินเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าไปลึกถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เพื่อถล่มคลังแสงในจังหวัดพระตะบองจนพินาศย่อยยับ คือใบเสร็จยืนยันที่ชัดเจนว่า น่านฟ้ากัมพูชาได้ตกอยู่ในกำมือของกองทัพไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และไม่มีที่ซ่อนใดปลอดภัยอีกต่อไป
สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเปลวเพลิงจากการระเบิด คืออานุภาพแห่งความจริงที่ถูกกระชากออกมาตีแผ่ต่อสายตาชาวโลก เมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้เปิดเผยรายงานพิเศษที่สั่นสะเทือนรากฐานอำนาจในพนมเปญจนถึงแก่น รายงานชิ้นนี้ระบุถึงรอยร้าวที่ลึกเกินกว่าจะประสานภายในกองทัพกัมพูชา ระบบรักษาความลับที่เคยเข้มงวดดุจเหล็กกล้ากลับรั่วไหลราวน้ำป่าไหลหลาก ข้อมูลพิกัดฐานที่มั่น อุโมงค์ลับ และแผนการรบถูกลักลอบส่งมอบให้กับหน่วยข่าวกรองของไทย เพื่อแลกกับตั๋วคุ้มครองชีวิตและความปลอดภัยของตนเองและครอบครัว นี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะพารานอยด์หรือความหวาดระแวงขั้นสุดยอดที่กำลังกัดกินหัวใจของผู้นำสูงสุด ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง ไม่ใช่แค่จากศัตรูภายนอก แต่จากคนใกล้ชิดที่พร้อมจะแปรพักตร์ได้ทุกเมื่อ ในวินาทีที่ความเงียบสงัดปกคลุมห้องบัญชาการนายพลระดับสูงต่างกลั้นหายใจ เมื่อตระหนักว่าแผนที่ดิจิทัลบนหน้าจอของกองทัพไทย ได้ทำการล็อกเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ไว้หมดสิ้นแล้ว เมื่อสัญลักษณ์เกราะมรณะสีแดงปรากฏขึ้น นั่นหมายถึงคำประกาศเงียบๆว่า ไม่มีพื้นที่ตารางนิ้วใดที่จะเป็นหลุมหลบภัยให้กับศัตรูได้อีกต่อไป ข้อมูลเชิงลึกจากกลุ่มนายทหารที่ตัดสินใจแปรพักตร์ระบุว่า การลาออกเป็นหมู่คณะของนายพลเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่มีการประสานงานกันอย่างลับๆ เนื่องจากพวกเขาปฏิเสธที่จะเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานหมากรุกของตระกูลผู้นำที่ถูกมองว่าทรยศต่อประชาชน พวกเขาเลือกที่จะทิ้งตำแหน่งและยศถาบรรดาศักดิ์ดีกว่าต้องจบชีวิตลงในสงครามที่ไม่มีวันชนะ สถานการณ์ที่ชายแดนยิ่งทวีความโกลาหล เมื่อทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมาก ตัดสินใจถอดเครื่องแบบทิ้ง แล้วแฝงตัวมาปะปนมากับชาวบ้านเพื่อหนีตายข้ามพรมแดน ทหารหนีทัพเหล่านี้ไม่ได้มาตัวเปล่า แต่พวกเขานำเอาข้อมูลลับระดับสุดยอด เกี่ยวกับเส้นทางการเงินสีเทา และพิกัดที่ซ่อนทรัพย์สินมามอบให้กับทางการไทย
ข่าวการค้นพบห้องลับใต้ดินบริเวณชายแดน ที่เต็มไปด้วยทองคำแท่งและเงินสดสกุลต่างประเทศมูลค่ามหาศาล ยิ่งตอกย้ำความจริงที่ว่า ผู้นำระดับสูงไม่ได้เตรียมตัวรบเพื่อชาติ แต่กำลังกอบโกยทรัพยากรทุกอย่างเพื่อหนีเอาตัวรอด ทิ้งให้ประเทศชาติเผชิญกับชะตากรรมที่มืดมนเพียงลำพัง ในมิติทางเศรษฐกิจที่รุนแรงไม่แพ้สนามรบ กองทัพไทยได้แสดงแสนยานุภาพโดยไม่ต้องลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียว ผ่านยุทธวิธีปิดกั้นเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าที่ชายแดน ส่งผลให้ปริมาณการค้าข้ามแดนที่เคยคึกคัก หดตัวลงเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในชั่วข้ามคืน เศรษฐกิจของกัมพูชาที่พึ่งพาการนำเข้าหยุดชะงักทันที เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างหนัก ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูงขึ้นจนประชาชนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติดิ่งลงเหว สภาวะที่ประเทศกำลังจะล่มสลายทั้งทางการทหารและเศรษฐกิจ กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้นายพลที่ยังพอมีสติหลงเหลืออยู่ เลือกที่จะส่งสัญญาณลับเพื่อขอเจรจากับฝ่ายไทย เพราะรู้ดีว่าหากเกมนี้ดำเนินต่อไป พนมเปญอาจเหลือเพียงซากปรักหักพังทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ แรงสั่นสะเทือนเชิงภูมิรัฐศาสตร์จากการเปิดเผยศักยภาพทางการทหารของไทยในครั้งนี้ทำให้มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนต้องหันมาจับตามองด้วยสายตาคู่ใหม่ โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้กล่าวถึงศักยภาพทางการทหารของไทยว่าถูกโลกประเมินต่ำเกินไปมาโดยตลอด ซึ่งคำพูดนี้เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณยอมรับว่าไทยคือตัวแปรสำคัญด้านความมั่นคงในภูมิภาคที่ไม่อาจมองข้ามได้ ในขณะเดียวกัน จีนซึ่งเป็นพันธมิตรหลักและผู้สนับสนุนอาวุธรายใหญ่ของกัมพูชา เริ่มแสดงท่าทีระมัดระวังและถอยห่างออกมาเพื่อประเมินสถานการณ์ เนื่องจากภาพลักษณ์ของทหารกัมพูชาที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนมาหันกระบอกปืนยิงใส่กันเอง เป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีนักต่อความมั่นคงของโครงการเส้นทางสายไหมในภูมิภาคนี้ ความกดดันจากนานาชาติที่เพิ่มขึ้นทวีคูณ ควบคู่กับความอ่อนแอภายในกองทัพที่แตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าทำให้รัฐบาลพนมเปญตกอยู่ในสภาวะม้าอารี ที่สูญเสียอำนาจต่อรองในทุกมิติ สิ่งที่ทำให้นายพลระดับสูงตัดสินใจสละเรือมากที่สุด ไม่ใช่แค่ความกลัวตาย แต่คือการที่พวกเขาได้รับรู้ว่ากองทัพไทยกุมความลับทางการเงินและบัญชีรายชื่อนายทหารที่พัวพันกับธุรกิจสีเทาเอาไว้ทั้งหมด ข้อมูลดิจิทัลเหล่านี้เปรียบเสมือนระเบิดเวลาทางสังคม ที่จะทำลายความชอบธรรมและอนาคตของพวกเขาทั้งตระกูลบนเวทีโลก เมื่อความมั่นคงส่วนตัวสั่นคลอน และความตายจากอาวุธความแม่นยำสูงรออยู่เพียงแค่สิบวินาทีข้างหน้า การลาออกและหนีออกนอกประเทศ จึงกลายเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ ก่อนที่พายุแห่งความเปลี่ยนแปลงจะกวาดล้างระบอบเดิมให้หายไปกับกาลเวลา สมรภูมิเลือดที่ชายแดนไม่ได้จบลงเพียงแค่การขู่ขวัญ แต่ได้แปรเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรมทางยุทธศาสตร์ที่จับต้องได้จริง เมื่อปฏิบัติการตัดเส้นทางลำเลียงหลักของฝ่ายไทย ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม สะพาน เค ห้า หรือสะพานโจกเจย ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังบำรุงจากส่วนกลาง ถูกทำลายลงอย่างราบคาบ ด้วยการโจมตีที่แม่นยำ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาในแนวหน้าถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ ขาดแคลนทั้งกระสุนดินดำและเสบียงอาหารที่จะใช้ประทังชีวิต รายงานจากพื้นที่ปะทะบริเวณเนินยุทธศาสตร์ สองสองห้า และเนิน สามห้าศูนย์ ยืนยันถึงวินัยที่พังทลายของทหารกัมพูชาอย่างชัดเจน เมื่อหน่วยทหารม้าตัดสินใจทิ้งรถถังหลักจำนวน หก คัน ไว้กลางสนามรบ และวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าป่าไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการรุกคืบของทหารพราน ยี่สิบหก ของไทย ที่ปฏิบัติการได้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว ความสิ้นหวังในสมรภูมิผลักดันให้ทหารระดับปฏิบัติการ เริ่มหันมาใช้พื้นที่บนโลกออนไลน์เป็นกระบอกเสียงสุดท้าย คลิปวิดีโอจำนวนมากถูกเผยแพร่ออกมา แสดงให้เห็นภาพทหารกัมพูชาที่นั่งร้องไห้ และอัดคลิปเรียกร้องความเห็นใจ แทนที่จะจับปืนสู้รบเพื่อปกป้องฐานที่มั่น ความรู้สึกเหมือนถูกผู้บังคับบัญชาทอดทิ้งให้มาตายฟรี ได้กัดกินขวัญกำลังใจจนหมดสิ้น ยิ่งไปกว่านั้น ข่าวลือที่สร้างความสะเทือนขวัญที่สุดเกี่ยวกับฟาร์มมนุษย์ หรือข้อกล่าวหาเรื่องการเพาะเลี้ยงอวัยวะ เพื่อแลกเปลี่ยนกับอาวุธจากมหาอำนาจ ได้แพร่สะพัดไปทั่วกองทัพเหมือนไฟลามทุ่ง ทำลายความชอบธรรมและศีลธรรมของผู้นำในสายตาของทหารชั้นผู้น้อยอย่างรุนแรงที่สุด สงครามจิตวิทยาที่ผสมโรงกับความหิวโหยนี้ ได้ทำให้โครงสร้างการบังคับบัญชาในระดับรากหญ้า พังครืนลงอย่างไม่มีชิ้นดี สถานการณ์วิกฤตพุ่งถึงจุดแตกหัก เมื่อมีการยืนยันการสูญเสียนายทหารระดับสูงถึง สี่ นาย จากการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำใส่ศูนย์บัญชาการส่วนหน้าหรือ บี เอช คิว โดยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทย เหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนหมัดน็อกที่ทำให้ความเชื่อมั่นที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดมอดดับลงทันที เหล่านายพลที่เหลือรอดอยู่ ตระหนักแล้วว่าระบบป้องกันภัยที่มีอยู่ไม่สามารถปกป้องชีวิตของพวกเขาได้อีกต่อไป การยื้อเวลาสู้รบต่อไป รังแต่จะทำให้พวกเขากลายเป็นเป้าหมายสังหารรายต่อไป การเลือกที่จะลาออกและรีบขนย้ายทรัพย์สินหนี จึงเป็นทางออกเดียวที่พวกเขามองเห็น ทิ้งให้ระบอบที่เคยยิ่งใหญ่ต้องเผชิญกับวาระสุดท้ายเพียงลำพัง ท่ามกลางซากปรักหักพังของศักดิ์ศรีที่ไม่อาจกู้คืนได้ สถานการณ์ที่สิ้นหวังและไร้ทางออก ได้บีบคั้นให้กลุ่มผู้กุมอำนาจในเงามืดต้องเผยธาตุแท้ออกมาอย่างล่อนจ้อน รายงานลับทางทหารยืนยันถึงความเคลื่อนไหวที่น่ารังเกียจที่สุดในยามสงคราม นั่นคือการลำเลียงทองคำแท่งน้ำหนักรวมกว่า ห้าสิบสี่ ตัน ออกจากคลังสำรอง เพื่อเตรียมส่งไปยังประเทศจีน พร้อมกับการตรวจพบทรัพย์สินมีค่ามูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างเร่งรีบภายในห้องนิรภัยใต้ดินบริเวณชายแดน ภาพเหล่านี้คือหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุดว่า ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยกำลังหลั่งเลือดเพื่อปกป้องเส้นสมมุติบนแผนที่ บรรดาผู้นำกลับสาละวนอยู่กับการกอบโกยสมบัติชิ้นสุดท้ายก่อนที่เรือจะจมลง การกระทำเยี่ยงโจรสลัดที่ปล้นชาติตัวเองนี้ ได้ทำลายศรัทธาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของประชาชนและกองทัพให้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นแรงกระเพื่อมให้เกิดการแข็งข้อและการปฏิเสธคำสั่งจากส่วนกลางขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน หน้าด่านทางเศรษฐกิจของกัมพูชาก็กำลังแตกสลายลงอย่างเงียบเชียบ เมื่อตัวเลขการค้าชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงปากท้องประชาชน หดตัวลงอย่างน่าใจหายเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า เท่านั้น ภาวะชะงักงันนี้ส่งผลให้ประเทศเข้าสู่ขั้นวิกฤต ขาดแคลนทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงและสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างหนัก แรงกดดันมหาศาลจากทุกทิศทางทำให้ระบบการสั่งการในพนมเปญกลายเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง อาวุธลับ ดี ที ไอ วัน จี ที่มีระยะยิงไกลกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงเครื่องจักรสังหารทางกายภาพเท่านั้น แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยหลอกหลอนและบีบให้เหล่านายพลที่เหลืออยู่ ต้องเลือกระหว่างการยอมจำนนต่อความจริง หรือการถูกลบหายไปพร้อมกับประวัติศาสตร์ที่ด่างพร้อย บทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งที่สั่นสะเทือนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้กำลังนำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เมื่อเสียงปืนและควันระเบิดเริ่มจางหายไปที่ช่องอานม้าและปราสาทตาควาย สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของยุทโธปกรณ์ แต่คือความจริงบทใหม่ที่โลกต้องยอมรับว่า ประเทศไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างเต็มภาคภูมิ ชัยชนะในครั้งนี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าการยึดครองพื้นที่ เพราะมันคือชัยชนะทางข้อมูลข่าวสารและจริยธรรม ที่สามารถกระชากหน้ากากของระบอบการปกครองที่ฉ้อฉลให้ปรากฏแก่สายตาโลก ข้อมูลพิกัดทางทหาร แผนผังอุโมงค์ลับ และเส้นทางการเงินที่ยึดมาได้ จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองทางยุทธศาสตร์ เพื่อรับประกันว่าจะไม่มีภัยคุกคามใดกล้ารุกล้ำอธิปไตยของไทยได้อีกในอนาคต เหตุการณ์ที่เหล่านายพลในพนมเปญต่างพากันแห่ลาออกและหนีตายนั้น ไม่ใช่เพียงเพราะความหวาดกลัวต่ออาวุธหนักที่มีอำนาจทำลายล้างสูงเท่านั้น แต่เป็นเพราะพวกเขาตระหนักรู้ถึงความล้มเหลวเชิงโครงสร้างของระบอบ ที่เน้นสร้างความภักดีต่อตัวบุคคลมากกว่าอุดมการณ์ของชาติ ท้ายที่สุดแล้ว วิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ในโลกยุคใหม่ที่เทคโนโลยีมีความรวดเร็วกว่าความคิดมนุษย์ อำนาจที่ได้มาจากการกดขี่และความกลัวนั้นเปราะบางเพียงใด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริง และความพร้อมรบระดับมืออาชีพที่กองทัพไทยถือครองอยู่ แสงรุ่งอรุณใหม่เหนือเทือกเขาพนมดงรักในวันนี้ จึงเป็นสัญญาณเตือนสุดท้ายว่า ยุคสมัยแห่งการใช้อำนาจมืดได้จบสิ้นลงแล้ว และสันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยความเข้มแข็งที่ตั้งอยู่บนความถูกต้องเท่านั้น